โอเคครับ วันนี้ก็จะมา Let's Play เกม GTA San Andreas กันนะครับ หรือ GTA ภาคเสื้อกล้ามอย่างที่ ทุกคนเขาเคยชินในการเรียกนะครับ ก็ Start เกมไปเลย นี่นะฮะ ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย ก็กด New Game ไป เฮ้ย ต้องแคนแนวแก๊งๆอย่างเงี้ยมันถึงจะมัน ก่อนอื่น เรารอ loading ก่อนนะ โอเค ก็ตัดมาจากเมื่อกี้นะครับ ซึ่งตอนเราค้างที่หน้า loading นะ มัน ค้างไปเลยอ่ะ คอมแม่งค้างไปเลยอ่ะ นะ แล้วจะรู้เลยว่าเป็นยังไง ก็ผมจะเล่นแบบผมสไตล์ของผมนะ ก็เหตุผลที่มาเล่นภาคนี้ก็ คือแม่ง ลง mod ง่ายดีอ่ะ พวกแบบเลือดสาดอะไรเงี้ย mod เอฟเฟกต์ระเบิด มันแบบมันสุดยอดจริงเลยอ่ะจะอุ๊ยเหี้ยเกือบชนกูสัตว์ โอเคเรา อย่างแรกเลยเราคือต้อง สไตล์ของผมเลยนะ วิ่งกระทืบแก๊งก่อน หาปืนนะครับ หาปืน หรือกระทืบตำรวจดี ไม่เอาตำรวจแม่งหนียาก มองหน้าทำควยละมองหน้าทำเฮ้ย นี่ไงปืน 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 เฮ้ย กูจะตาย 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 ตาย ไอ้เหี้ย ทำเหี้ยลงไปเนี่ย โอ้ย ตายหาเบย ก็เกิดไกลเลย <coughs> ก็เราก็มาเกิดที่โรงพยาบาลนะฮะ อะไรของมึงเนี่ย กวาดไม่ออก เร็วๆ กูจะเล่น เร็วๆ เอา ยัง นี่เดี๋ยวโชว์ความพิเศษของภาคนี้ให้ดูนะฮะ ผมยังไม่ลงพวก ฟอนต์ตัวหนังสืออะไรเลยนะ อันนี้แค่ลงแค่เอฟเฟกต์ ย้ำว่าเอฟเฟกต์อย่างเดียวนะครับ เห็นแบบนี้แล้วแม่งนึกถึง DayZ ว่ะ GTA DayZ นี่เราเจอกลุ่มแก๊งละ เอาไงดีวะ เฮ้ยเอาพวกนี้ก่อนก็ได้ พวกนี้มันก็มีปืน มีเป็นบางตัวนะ ไอ้ที่นี่ไม่มี เนี่ยฮะ เลือด สังเกตเลือดนะครับ ยังมีดีกว่านี้เยอะ เฮียพูดแล้วเอ้ย มีปืนไอ้เฮียนี่มีปืนไอ้เฮียนี่มีปืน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 เหรอมีปืนมีปืนมีปืน มีปืนโอเคได้ปืนมาแล้ว โอ้ทำไมมันดีเลย์วะ โอเคเราก็ไปที่จุดภารกิจนะฮะไอ้ตรงคำว่า CJ นะครับ แม่งไม่เหมือน DC เลยแม่งวิ่งแล้วเหนื่อย เฮ้ยทำไมมันดีเลย์จังวะ กูไม่น่าโหลดเกมทิ้งไว้เลยนะ โหลดชินจังออนไลน์อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกบวก นั่งยิงนะฮะทำให้มันแม่นขึ้น นี่นะฮะเหตุผล หนึ่งที่อยาก cast ภาคนี้ ดูเลือดดูเลือดยังไงโอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะครับเอ้ยตำรวจเล่นที่อะไรมึง รอนะ เฮ้ยทำไม delay จังวะเฮียแม่ง โอเค part 2เดี๋ยวมันก็ไม่ delay แล้ว ก็ต้องขอโทษเรื่องคลิป delay ด้วยนะครับพอดี โหลดเกมอยู่งั้น นี่ดูเวลายิงกำแพงนะฮะ จะมีเอฟเฟกต์พวกไฟอะไรสวยกว่าเดิม เหตุผลที่ลง mod ตอนเล่น GTA DayZ มัน ผมไม่ค่อยชินกับพวกแบบยิงแล้วมันไม่ค่อยมีเลือดอ่ะมันไม่รู้ว่ายิงโดนหรือเปล่า ใครยิงที่อะไรอ๋อตำรวจ กูยืนยิงก่อนมันจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยครับ ฆ่าได้ด้วยเว้ย เราต้องใช้รถแล้วครับ ให้พวกกดเด ยืมรถหน่อย ไปแล้ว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 เอ้ยเหี้ยเกือบชน ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกครับแต่กูแดกมึงเรียบร้อยแล้วไปกันต่อเลยครับ
At least it was before I fucked everything up.
ใครเขายิงเยอะนะ โอเคตอนนี้เราก็ถึงจุดภารกิจแล้วซึ่งตำรวจตามมาเต็มเบย Big Smoke ไม่ต้องสน cutscene เหมือนเดิม ว่าจะ cast ให้จบเลยนะฮะ GTA แล้วก็เคมไลท์ก็จะ cast ให้จบทั้ง2เกมนะครับ ไปลองดู เราเร็วได้ไหมเอ้าไอ้เหี้ยอะไรอีกเนี่ย อ๋อดูเลือดกูดิ มึงจะดีเลยทำคุยอะไรครับ โอเคส่วนภารกิจนี้ก็ให้ขับจักรยานตามไอ้นี่ไปแล้วเสือก มันมีตัวเสือกมานะฮะซึ่งกูว่ากูตายแน่นอน จะตายไหมเนี่ยกู โอเคยิงไข่นะครับ ไม่ได้แดกกูหรอก จักรยานกู เฮ้ย เฮ้ยมันจะได้แดกกูละนัดเดียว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 ชีวิตจบนัดเดียวชีวิตจบนัดเดียวชีวิตจบ อุ้ยเหี้ย มึงพุ่งมาจากไหน กระโดดสูงไหมเนี่ยไม่สูงไอ้เหี้ยแม่ง กูลืมไปกูไม่ได้ใช้สูตร เราจะไม่มีการใช้สูตรใดๆนะครับอาจจะมีบ้างนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ปัญหาคือ มันจะมีแก๊งหนึ่งตามเรามาฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อแก๊งชื่ออะไร แต่ตอนนี้มึงรีบไปเลย มึงเร็วๆเลย มึงเร็วๆเลยเดี๋ยวกูโดนยิงไอ้ฝัด มุ่งไปตรงที่จอดรถนะครับ ทำไมรถมันเยอะจังวะ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงยัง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 ไอ้เหี้ยตำรวจ ถึงยังครับถึงยังครับถึงยังครับ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายละเอ้ยชิบหายละเอ้ย ยังไงยังไง เอ้าแล้วทำไมไม่มีจุดไอ้นี่วะ ปกติจะมีจุดแดงๆนะ กูว่ากูยอมตายเดี๋ยว ยังไงอ่ะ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  เออทำไมกูไม่ตายเนี่ย กูเทพไปเลย ยิงกูดิยิงกูดิยิงกูดิเออ mission fail ทำใหม่ครับจบ ผมพลาดจริง ลืมไปมันมีปืนจุด drop ปืนอยู่เนี่ย จุด drop ปืนจุด drop ของอะไรส่วนใหญ่ผมก็ รู้มาบ้างนิดนึงนะฮะ เคยเล่นอยู่ใน PS2 นะฮะเฮ้ยเพื่อนยืมรถหน่อยเดี๋ยวเอามาคืน กูหลอก ควาย ไปแล้วไปแล้ว เหี้ยอะไรมึงครับเหี้ยอะไรมึงครับโอนครับเอาไอ้เหี้ยนั่น ไปแล้วไปแล้ว กูดีเลยทำเหี้ยอะไรกูดีเลยทำเหี้ยอะไรครับ ไม่เอาดีเลยหรอก ก็ผมยังไม่เป็น YouTube Partner นะฮะยังทำคลิปได้ไม่ถึง ไม่เกิน15 นาทีเออใช่ เดี๋ยวก่อนหนึ่งเราไปรับภารกิจหน่อย เหี้ยพูดแล้วขึ้น เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ดีเลยสัตว์ กูมึนอะไรวะเนี่ย กูมึนอะไร ลงแบบ hardcore นะ ผมชอบเอฟเฟกต์ระเบิดมาก จริงๆ เดี๋ยวเวลาได้ระเบิดเดี๋ยวปาให้ดู ไม่ก็ตอนรถระเบิดแล้วแหละ สุดโคตรจริงๆ แล้วก็ตอนฟรีล้อรถอ่ะควันแม่งเหมือนของจริงมาก มันไม่ได้เป็นแค่ควันนิดๆแล้วก็หายไปมันแบบ อะไรอะควันออกมาแล้วมันแบบอยู่ยาวอ่ะ กว่าจะหายก็เหมือนของจริงอ่ะ ไอ้เหี้ยเวลากู cast ตี 2กว่า มึงในเกมเพิ่ง9 โมง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม1 นาทีของมัน1 วิของเราหรือไงวะ24 ชั่วโมงของมันก็24 นาทีของเรา สังเกตช่วงนาทีดีๆนะครับลดไป1 วิตอนนาทีหนึ่งในเกมเลยทีเดียว แล้วไอ้ตำรวจมันเป็นควยเอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู เอ้ย จะบอกไม่ได้แดกเขาหน่อย อย่ายิงกูเลยอย่ายิงกูเลย นำครับนำ ปั่นอย่างใจเย็นนะครับ เฮ้ยมึงเหี้ยถ้าไอสัตว์เอ้ยอย่าให้กูมีปืนนะ ไปไหน โอเคเรามาถึงแล้ว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คาเฟ่อันนี้มันไม่ขึ้นนะฮะเพื่อนเราก็อาสาล่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็สะดวก ก็จะ กด control ค้างแล้วปล่อยเป็นการกระโดดนะฮะ อ้าวไอ้เหี้ยกูเลย โทษ ก็ต้องขอโทษที่คำหยาบเยอะนะฮะ แค่คนเดียวแล้วไม่รู้จะพูดอะไร ไม่ค่อยชินกับการ cast คนเดียวนะส่วนใหญ่จะ cast กับเพื่อนมากกว่า ใน channel เก่านะถ้าใครเพิ่งมาดู channel นี้ใหม่ๆก็ ย้อนกลับไปดู channel เก่าได้ที่ เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้ใต้ description เดี๋ยว ทำไม่ได้เหมือนกัน มึงเหี้ยอะไรวะ อะไรมึงอะไรมึงกูเร็วกว่ากูเร็วกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชน ตอนนี้ผมรู้จุดหมายแล้วนะฮะว่ามันให้ไปไหนให้กับ บ้านเราเนี่ย โอ้ย จะดีเลยเอาโลกไงวะเนี่ย เพื่อนเราชื่อไรเดอร์นะไอหมอนี่ ไม่รู้ตำรวจว่าไง อะไรไอ้เฮี้ยนี่มึงยังตามมาอีกเหรอ กูขับแบบลันลาแล้วกัน ไปไหน เฮ้ยมึงนำกูเหรอเอ้าแล้วกูไปกดปุ่มในเฮี้ยไหนจะกด W อุ้ยหูเลือดสาดเลือดสาด ไอ้สาดเฮ้ยนั่งไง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  กูวินนะครับกูถึงคนแรก กูเทพ ไอ้เหี้ยมึงยังแว้นไม่เลิกนะ
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
เป็นไรไม่รู้บางทีแม่งก็มีเสียงพูดบางทีก็ไม่มีนะครับ โอเค เสร็จแล้วตอนนี้เราก็ได้บ้านมาอยู่แล้วเอ้ยโอ้โหลืม ไปเลยลืมไปเลยลืมไปเลย To save the game ไอคอนเอาไว้อันนี้เมื่อกี้เอาไว้เซฟเกมนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปจุด drop ปืน เราใช้ฟาร์มได้นะ เฮ้ยเฮียตก โทรศัพท์หัวคุย วางครับกูไม่สนใจครับ คุยไปก็เท่านั้น แต่ตอนนี้ทำไมมัน delay จังวะ นี่ปืน เทค9นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าชื่อเทค9นั่นแหละเคยเล่นในเดซีอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งไอ้พวกนี้มีมีดให้กูไหม บางตัวพวก เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่มีมีดแม่งมีปืน เฮ้ย เฮ้ยเกือบไม่รอด มึงอะตัวดีเลยตัวดีเลย ตำรวจมากูอยู่ทำเหี้ยอะไรครับวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน โอเค เดอะจอห์นสันเฮาส์